สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย วันนี้อยากจะมาพูดถึงราคาตัว Bitcoin นะสำหรับสายโฮเนี่ยว่าจุดนี้เนี่ยราคาที่อยู่ประมาณ สี่หมื่น เนี่ยเป็นจุดที่ น่าจะเข้าซื้อหรือเปล่านะครับลองมาดู indicator ต่างๆนะว่าจุดที่อยู่ที่ราคาตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่เรียกว่าประเมินได้คร่าวๆหรือเปล่านะว่าเป็นจุดต่ำสุดหรือเปล่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวพูดถึงตัวแอป Coin ด้วยนะแล้วก็ตัว เอ่อ LUNA ด้วยนะภาพรวมตลาดเองเนี่ยค่า Fear and Greed Index ก็ยังอยู่ที่ level Fear อยู่นะก็อยู่ที่ level Fear เนี่ยมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะส่วนราคา Bitcoin เองเนี่ยก็อยู่ประมาณ สี่หมื่น นะ สามหมื่น ปลายๆ สี่หมื่น วิ่งอย่างนี้มาเนี่ยประมาณ ตั้งแต่ประมาณช่วงต้นเดือนเมษาแล้วนะครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสองพัน นะถ้าดูจาก indicator ตัว เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยใน time frame หนึ่งวันเนี่ยก็ เรียกว่าอยู่ในจุดที่เส้นสีน้ำเงินเนี่ยจะตัดขึ้นเส้นสีส้มนะถ้าตัดขึ้นแบบนี้เนี่ยทุกๆครั้งก็จะเป็นช่วงที่ราคาวิ่งขึ้นไปนะนี่ก็เป็นในเรื่องในแง่ของราคาที่เป็น short term นะราคาที่เป็นกราฟรายวันกราฟ daily นะครับก็เดี๋ยววันนี้ลองมาดู indicator อื่นๆประกอบกันบ้างนะว่าใน time frame ใหญ่ๆแล้วเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะสำหรับตัว Bitcoin นะข่าวอื่นๆในวงการคริปโตเองเนี่ยตัว Coinbase เองเนี่ยก็ เรียกว่าเปิดตัว เอ็น เอฟ ที Marketplace ออกมาแล้วนะแต่ว่าก็เป็นเวอร์ชั่นที่ทดลองอยู่นะเวอร์ชั่น beta นะก็ เรียกว่าเท่าที่ดูเนี่ยเหมือนกับเปิดบน เอ็น เอฟ ที บนเครือข่ายของตัว Ethereum นะตอนแรกเนี่ยนึกว่าจะทำบนตัว ตัว Polygon นะเพราะว่าค่า fee ต่ำนะแล้วก็เห็นมีทวิตออกมาว่าอาจจะมี Solana ด้วยนะเห็นเคยทำโพลใน Twitter ของ Coinbase นะสุดแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็เป็นบน Ethereum นะก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าอนาคตเนี่ย จะจะมีการอัปเดตอะไรหรือเปล่านะไปเป็นตัว chain ตัวอื่นหรือเปล่านะเพราะว่าตัวตัว Ethereum เองเนี่ยก็ทุกคนก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าค่า fee ก็ค่อนข้างแพงนะ ส่วนตัวกองทุน อี ที เอฟ ของตัว Bitcoin เองที่เป็น Spot บี ที เอฟ เนี่ยที่ออสเตรเลียเนี่ยก็ เปิดกองทุนออกมาแล้วหนึ่งตัวนะแล้วก็จะมีเพิ่มอีกสองตัวนะสำหรับตัว Spot อี ที เอฟ นะสำหรับตัวกองทุน Bitcoin Spot อี ที เอฟ เนี่ยก็จะเป็นตัวหนึ่งนะที่จะช่วยเพิ่ม demand ให้กับตัว Bitcoin นะเพราะว่า Spot อี ที เอฟ เนี่ยเขาถือตัว Bitcoin จริงๆนะไม่ได้เหมือนตัว Bitcoin Future อี ที เอฟ นะก็ออสเตรเลียนั้นเปิดมาแล้วนะก็รวมทั้งหมดก็จะเป็นสามตัวนะสำหรับออสเตรเลียนะแต่ว่าที่อเมริกาเองเนี่ยก็ยังรออยู่นะ ตัว Grayscale เองเนี่ยก็ยื่นขอทางกลตของสหรัฐอเมริกาไปแล้วแต่ก็ยัง ยังไม่ได้ยังไม่ได้รับการอนุมัตินะก็ได้ข่าวว่าครั้งนี้ถ้าไม่ครั้งนี้ถ้าไม่อนุมัติเนี่ย Grayscale เนี่ยจะยื่นฟ้องกลตของสหรัฐอเมริกาได้เลยนะครับ ก็นั่นก็เป็นตัวกองทุน อี ที เอฟ นะส่วนเรามาดู indicator ต่างๆนะของตัว Bitcoin บ้างนะก็มีข้อมูลนะให้เห็นว่ามีวาฬเนี่ยเข้ามาซื้อนะมี volume ที่เข้ามาซื้อเยอะเหมือนกันนะในช่วงที่ราคา Bitcoin อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น นะ สามหมื่น ไปปลาย สี่หมื่น ที่ตีกรอบไว้ตรงนี้นะครับเราก็จะสังเกตว่า ราคาของ Bitcoin เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณเรียกว่า สามหมื่น ไปปลาย สี่หมื่น เนี่ยมาตลอดก็ยังไม่ได้หลุดจากตรงนี้นะเพราะว่าทุกครั้งที่อยู่ที่ตรงนี้เนี่ยมีค่อนข้างมี volume ที่มีมารอซื้อตรงนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะแล้วก็ ถ้าเราจะดู indicator อื่นๆประกอบอย่าง indicator ตัวนี้ที่เรียกว่า Reserve Risk นะครับทุกๆครั้งเนี่ยที่ราคา Bitcoin เส้นสีดูเส้นสีดำนะเส้นสีดำคือราคา Bitcoin นะส่วนเส้นสีแดงข้างล่างเนี่ยคือตัว indicator Reserve Risk นะครับคือทุกทุกครั้งนะที่เส้นสีแดงข้างล่างเนี่ยไปอยู่ในโซนสีแดงนะตรงนี้เนี่ยก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ชี้ให้เห็นนะว่าราคา Bitcoin นั้นค่อนข้างที่ที่จะอยู่ในจุดที่สูงที่สุดแล้วนะอาจจะเป็นอีก indicator หนึ่งที่ชี้เห็นว่าอาจจะต้องอยู่ในจุดที่เราต้องขายออกมาแล้วนะถ้า Bitcoin ไปอยู่ในโซนสีแดงตรงนี้นะครับแต่ว่าทุกครั้งนะที่ราคา Bitcoin อยู่ในโซน สีเขียวตรงนี้เนี่ยก็จะสังเกตว่าอยู่ในจุดที่เรียกว่าจุด bottom นะก่อนที่จะวิ่งกลับขึ้นไปนะ เส้นสีดำตรงนี้คือราคาของตัว Bitcoin นะครับแล้วก็ปัจจุบันเองเนี่ยตัวเส้นสีแดงเนี่ยก็เข้ามาอยู่ในโซนสีเขียวนะนั่นนั่นก็เป็นอีก indicator ตัวนึงที่ชี้เห็นว่าไม่แน่ว่าราคา Bitcoin ที่อยู่ที่ประมาณตรงนี้เนี่ย สี่หมื่น สี่หมื่นหนึ่ง สี่หมื่นสอง เนี่ยก็อาจจะอยู่ในจุดที่ bottom แล้วก็เป็นได้นะแล้วก็ถ้าเรามาดู indicator อื่นประกอบนะเป็น indicator ตัว long term holder supply นะเอ่อส่วนเอ่อ ต่อนะต่อตัว short term holder supply นะก็คือเส้นตรงนี้นะว่าทุกๆครั้งนะที่เส้นสีน้ำเงินตรงนี้นะที่เป็นตัว long term ต่อตัว short term เนี่ยอยู่ในจุดนะวิ่งวิ่งตัดเส้นสีดำตรงนี้ขึ้นไปนะก็เป็นอีก indicator หนึ่งนะที่ชี้ให้เห็นว่าเราอยู่ในจุดที่ต่ำนะแล้วก็พร้อมจะวิ่งขึ้นไปนะทุกครั้งที่อยู่ในจุดที่วงกลมสีดำตรงนี้นะ ก็จะเป็นจุดที่ Bitcoin วิ่งขึ้นไปนะจุดตรงนี้นะก็จะเป็น Bitcoin ที่วิ่งขึ้นไปนะปัจจุบันเราก็อยู่ตรงจุดตรงนี้เลยนะก็ต้องรอดูกันต่อไปนะว่า อ่ามันจะวิ่งขึ้นไปหรือเปล่านะแต่นั้นแต่ถ้าดูข้อมูลในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยก็อ้างอิงได้นะว่าจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่ค่อนข้างราคา Bitcoin อยู่ในจุดที่ต่ำนะก่อนที่จะวิ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็ถ้าเราจะดู indicator อื่นๆอันนี้เป็นตัว Bitcoin Supply นะเป็นราคา Bitcoin นะเขาเทียบกับโมเดลต่างๆนะเส้นสีดำที่เป็นแท่งๆเนี่ยคือราคาของตัว Bitcoin นะส่วนเส้นสีชมพูเนี่ยเป็น Demand Model นะเป็นเอ่อ curve การใช้ตัวโทรศัพท์นะตัว Mobile Phone นะครับ S curve นะแล้วก็ส่วนเส้นสีน้ำเงินตรงเนี้ยนะเส้นสีฟ้าตรงเนี้ยก็เป็นตัว Supply Model นะตัว Stock Stock to Flow Model นะก็เท่าสองเส้นนี้มา เอาทั้งสามกราฟเนี่ยมาถ้ามาอยู่ในกราฟเดียวกันเนี่ยก็จะสังเกตว่า ทุกๆครั้งที่ราคา Bitcoin เรียกว่าเข้ามาอยู่ในจุดตรงเส้นสี ชมพูเนี่ยนะที่เป็นตัว demand model เนี่ยก็เรียกว่าเป็นจุด bottom เหมือนกันนะเป็นจุด bottom นะครับ แล้วก็ส่วนเส้นสีฟ้าตัว stock to flow model เนี่ยก็เป็นจุด top นะเรายังไม่ไปแตะตรงนี้อยู่นะที่ประมาณ หนึ่งแสน เหรียญนะ ก็เรียกว่าอยู่ใน จุดตรงนี้อยู่นะอยู่ในจุด bottom นะตรงนี้ก็เป็นอีก indicator นึงนะที่ชี้ให้เห็นนะว่า จุดที่เราอยู่ตอนนี้ที่ประมาณ สี่หมื่น ก็อาจจะอยู่ในจุดที่เป็นจุด bottom แล้วก็เป็นได้นะ แล้วก็ส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นตัวราคา Bitcoin นะเทียบกับค่าเงินดอลลาร์นะตัว ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยคือค่าเงินของดอลลาร์นะเป็น indicator ตัวหนึ่งนะที่เทียบค่าเงินดอลลาร์กับ ค่าเงิน reserve อื่นๆนะ ค่าเงินที่เป็น World Reserve Currency อื่นๆนะครับ ก็จะสังเกตว่าทุกๆครั้งนะที่ ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยอ่อนตัวลงนะอ่อนตัวลงนะครับก็ราคา Bitcoin ก็จะวิ่งขึ้นไปนะ แต่ทุกๆครั้งที่เงินดอลลาร์เนี่ย มีการแข็งค่าขึ้นนะ ตัว Bitcoin ก็จะวิ่งขึ้นนะครับทุกๆครั้งเงินดอลลาร์อ่อนตัวลงนะ Bitcoin วิ่งขึ้นนะปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ในจุดนี้นะถ้าตีเส้นตัว trend line ตรงนี้นะ ก็อาจจะ ประมาณได้ว่าอยู่ในจุดที่ค่าดอลลาร์แข็งตัวนะครับแล้วก็อาจจะอยู่ในจุดที่ค่าดอลลาร์จะกำลังที่จะวิ่งกลับลงมาแล้วนะแล้วก็ดังนั้นเนี่ยราคา Bitcoin ก็อาจจะวิ่งกลับขึ้นไปนะนี่ก็เป็นตัว indicator ต่างๆนะที่อยากจะเอามาโชว์ให้เห็นนะทุกคนลองไปพิจารณากันดูนะว่าจุดที่เราอยู่เนี่ย มันเป็นจุดต่ำสุดนะสำหรับสายโฮแล้วเนี่ยควรจะเป็นจุดที่เข้าซื้อได้หรือเปล่านะก็เอาข้อมูลมาแชร์กันให้ดูนะครับ อีกตัวหนึ่งตัว altcoin ที่อยากจะอัปเดตอีกตัวหนึ่งวันนี้ก็คือตัว AppCoin นะตัว AppCoin ก็ทำในเรื่องของ Metaverse ตัว AppCoin เองเนี่ยราคานะเมื่อไม่กี่วันมานี้ก็ พุ่งสูงขึ้นมานะประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ลองดูราคากันนิดนึงนะสำหรับตัว AppCoin นะ ก็เรียกว่าในรอบ ตั้งแต่ประมาณวันที่สิบเจ็ดเป็นต้นมานะจนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบเนี่ยสามวันเนี่ยราคาก็วิ่งขึ้นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็มีข่าวลือนะว่า คนที่ถือ AppCoin เนี่ยจะได้ตัว Land Drop นะก็เป็นตัว Land ที่เป็นตัว Metaverse ตัวหนึ่งนะที่บนอยู่บนเครือข่ายของตัว AppCoin นี่แหละนะก็คนก็ อาจจะ แห่ไปซื้อนะแห่ไปถือไว้ก็ได้นะตอนนี้ก็เลยทำให้ราคาขึ้นมานะสำหรับตัว AppCoin นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะก็ Ethereum One เองเนี่ยก็เรียกว่ามีบทวิเคราะห์นะว่า Ethereum One เองก็เริ่มที่จะเข้ามาซื้อนะตัว AppCoin นะซึ่งมีการประเมินว่าอาจตัว AppCoin เนี่ยอาจจะมีการทำ all time high ใหม่ก็ได้นะซึ่ง all time high เดิมที่เคยทำไว้เนี่ยถ้าเรามาดูราคาตัว AppCoin มันประมาณ เอ่อสิบเจ็ดเหรียญไหมประมาณสิบหกนะสิบหก สิบเจ็ดเหรียญนะครับ ก็มีบทวิเคราะห์ว่าถ้ามีวาฬ Ethereum วานเข้ามาซื้อเนี่ย ตัว ApeCoin เนี่ยอาจจะทำ all time high ใหม่นะไปที่ราวๆประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า เหรียญก็เป็นได้นะครับ ก็เป็น บทวิเคราะห์ตัว ApeCoin ตรงนี้นะ อีกตัวหนึ่งนะที่วันนี้เองเนี่ยผมก็จะมีไลฟ์เหมือนกันนะกับอาจารย์บิ๊กแล้วก็เรามีแขกรับเชิญด้วยนะก็คือตัว LUNA นะครับตัว LUNA เองเนี่ยถ้ามาดูข้อมูลเนี่ยก็จะสังเกตว่าตัว total value lock หรือว่าตัว ที วี แอล เนี่ยต่อนะตัวต่อตัว active wallet เนี่ยเรียกว่า เป็นอันดับหนึ่งเลยนะเป็นอันดับหนึ่งนะแซงตัว Ethereum เลยนะแล้วก็ LUNA เป็นอันดับหนึ่งนะครับแซง Ethereum แซงตัว Avalanche ตัว Fantom นะตัว Near Protocol นะครับ Solana Matic แล้วก็ตัว Binance นะถึงแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยตัว LUNA เองเนี่ยจะมี total value lock เป็นอันดับสองนะรองจากตัว Ethereum นะครับแต่ว่าถ้าเราดู total value lock ต่อจำนวน wallet เนี่ยต่อ wallet เนี่ยก็จะเรียกว่าเป็นอันดับหนึ่งนะสูงกว่า ตัว Ethereum นะก็มีตัว Protocol DeFi Protocol ดังๆที่ให้ผลตอบแทนดีแล้วใช้ง่ายด้วยอย่างตัว Anchor Protocol นะครับ ที่เป็นเรียกว่าเป็นตัวดึงดูดนะให้คนเอาไปฝากนะเอาตัว U ตัว Stablecoin ยู เอส ที ไปฝากนะเพื่อที่จะได้รับ ดอกเบี้ยเนี่ยประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะถึงว่าถือว่าเยอะเลยทีเดียวแล้วก็ใช้ง่ายด้วยนะ ไม่ต้องมา DeFi ไม่ต้องมา สนใจเรื่องตัว permanent loss นะครับไม่ต้องสนใจอะไรเยอะนะเพราะว่า ดูคอนั้นเขาออกแบบมาให้ใช้ง่ายอยู่แล้วนะตามจุดประสงค์ของเขานะครับใครๆก็ใช้ได้นะครับ ก็ LUNA เองผมก็เป็นโปรเจกต์หนึ่งที่ผมเองก็ชอบนะก็ชอบแต่ก็ต้อง track อยู่ตลอดนะว่า มีข่าวข่าวอะไรยังไงบ้างนะครับสำหรับตัว Terra นะ ก็สำหรับวันนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับยังไงก็วันนี้สามทุ่มนะจะมีการไลฟ์ตัว LUNA นะก็ฝากติดตามกันด้วยนะวันนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนเป็นผู้สนับสนุนช่องนะก็สามารถกดสมัครเป็นผู้สนับสนุนช่องนะชอบคอนเทนต์ก็สามารถกดสมัครเป็นผู้สนับสนุนช่องใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ